สิบเกร็ดหนังพาปฏิบัติการสะท้านโลก Mission Impossible เรื่องราวปฏิบัติการหักเหลี่ยมเฉือนคมของอีธาน ฮันต์บรรดาอาวุธไฮเทคสุดเท่และหลากหลายฉากแอคชั่นสุดระห่ำของทอม ครูซที่เล่นจริงเจ็บจริงในทุกๆภาค กลายเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์หนังสายลับระดับตำนาน ที่ยังครองใจแฟนหนังมายาวนานเกือบ สามสิบ ปี แบไต๋บัซจัดให้กับ สิบ เกร็ดหนัง Mission Impossible ทั้ง หก ภาค ก่อนปิดตำนานใน Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน และ Part ทู Mission Impossible เคยเป็นซีรีส์มาก่อน จุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์หนัง Mission Impossible เริ่มต้นจากทอม ครูซที่เป็นแฟนตัวยงของทีวีซีรีส์สายลับชื่อดังเรื่องนี้มาตั้งแต่วัยเยาว์จนกระทั่งเมื่อครูซได้ก่อตั้งบริษัท Cruise Wagner Production หนังเรื่องนี้จึงกลายเป็นโปรเจกต์แรกของบริษัท ที่สามารถโน้มน้าวให้ Paramount Pictures ทุ่มเงินกว่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญในการอนุมัติสร้างเรื่องราวเวอร์ชัน reboot ในรูปแบบหนังเป็นครั้งแรก แต่แม้ว่าตัวหนังเองจะเป็นการ reboot ที่ให้ความเคารพเวอร์ชันซีรีส์ต้นฉบับ ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยรายละเอียดที่ยังคงกลิ่นอายไว้ แต่ตัวหนังเองก็ต้องสร้างแนวทางเป็นของตัวเองด้วยเช่นกัน ทำให้บรรดาแฟนๆ ฉบับซีรีส์คลาสสิกไม่พอใจในเวอร์ชันหนังเป็นอย่างมาก รวมถึงบรรดานักแสดงจากซีรีส์ โดยเฉพาะในภาคแรกที่เปลี่ยนบทให้หัวหน้าหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ อย่างจิมเฟลส์กลายเป็นคนทรยศหักหลังองค์กร ทำให้ปีเตอร์เกรฟ นักแสดงจากฉบับซีรีส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปฏิเสธที่จะกลับมารับบทนี้ในหนัง และได้จอห์นวอยมารับบทหัวหน้าของอีธาน ฮันต์แทนนอกจากนี้ในปี สองพันเก้า มาร์ตินแลนดาว นักแสดงฉบับซีรีส์อีกคน ก็ออกมาเปิดเผยว่า ในบทหนังร่างแรกๆ จะมีการวางแผนให้ตัวละครจากในซีรีส์ต้นฉบับ โดนสังหารระหว่างภารกิจในกรุงปรากในองค์แรกอีกด้วย ทำให้นักแสดงจากซีรีส์ต้นฉบับ ไม่มีใครยอมกลับมาร่วมแสดงในหนังเลย
Very upset.
This tape will self-destruct in five seconds.
ฉากทอม ครูซห้อยตัวต้องใช้เหรียญปอนด์ช่วย ฉากจำของ Mission Impossible ก็คงหนีไม่พ้นฉากที่อีธาน ฮันต์โรยตัวจากเพดานห้องนิรภัย เพื่อโจรกรรมข้อมูลรายชื่อสายลับจากคอมพิวเตอร์ของ ซี ไอ เอ แต่กว่าจะได้ฉากจำนี้ นอกจากครูซจะต้องแสดงฉากนี้เองแบบไม่พึ่งพาสตันแล้ว ก็ต้องถ่ายทำแข่งกับเวลา และการห้อยตัวจากสลิงที่มีคนคอยดึงสองคน ที่ต้องหล่นลงมาจอดห่างจากพื้นไม่กี่นิ้ว ที่ดูเหมือนง่ายแต่ยากสุดๆ ความยากของฉากนี้ก็คือ การที่ครูซต้องห้อยตัวลงมาจากสลิงแบบกระทันหัน และต้องหยุดตัวค้างไว้เพื่อรักษาสมดุลร่างกายไม่ให้แตะพื้น แต่ไม่ว่าจะกี่เทค ก็มักจะเจอปัญหาหัวทิ่มหน้าแตะพื้นทุกที ในระหว่างถ่ายทำฉากนี้ที่สตูดิโอพลายวูดในอังกฤษ ทีมงานจึงต้องเอาเหรียญปอนด์ของอังกฤษ ใส่ไว้ในรองเท้าของครูซเพื่อถ่วงน้ำหนักให้สมดุล ซึ่งในที่สุดเหรียญก็สามารถช่วยให้ครูซหน้าไม่ทิ่มพื้น สามารถถ่ายทำฉากแอคชั่นที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา ได้ออกมาผ่านฉลุยแบบหล่อๆ ทอม ครูซสั่งมีดจริงทิ่มตาใน Mission Impossible ทู อย่างที่แฟนหนังทราบกันดีว่าใน Mission Impossible ทุกภาค ทอม ครูซเลือกที่จะเล่นฉากสตันท์เสี่ยงตายด้วยตัวเองแทบทั้งสิ้น ซึ่งใน Mission Impossible ทู ความทุ่มทุนเล่นเองเจ็บเองของครูซก็ทำให้ทั้งสตูดิโอและผู้กำกับในภาคนี้อย่างจอห์นวูถึงกับหัวจะปวด ยกตัวอย่างเช่น ในฉากที่ครูซต้องปีนหน้าผาด้วยมือเปล่า แม้วูจะสั่งให้หาหน้าผาที่เตี้ยกว่านี้ เพื่อความปลอดภัยในการถ่ายทำแต่สุดท้ายครูซก็บ้าบิ่นด้วยการลงทุนปีนหน้าผาจริง ที่สูงถึงกว่า หกร้อย เมตร แม้จะมีสลิงคอยช่วย แต่ก็แทบไม่มีเครื่องป้องกันบนพื้นเลย ครั้งนั้นเล่นเอาครูซถึงกับกล้ามเนื้อที่หัวไหล่ฉีก และอีกฉากที่เล่นเอาวูถึงกับเครียด ก็คือฉากที่อีธาน ฮันต์ต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับชอนแอมโบรส เพื่อชิงยาเบลเลโรฟอน ที่ใช้แก้ไวรัสไคเมราในระหว่างต่อสู้แอมโบรสได้ใช้มีดเหวี่ยงเข้าไปจ่อที่ลูกตาของฮันต์แบบเส้นยาแดงผ่าแปดในระดับไม่ถึงเซนติเมตร งานนี้วูต้องการให้ใช้นักแสดงแทน แต่ครูซกลับยืนยันว่าจะแสดงเอง และสั่งให้โดเกรสกอตเจ้าของบทแอมโบรสออกแรงโถมตัวเหวี่ยงมีดอย่างเต็มเหนียว และครูซก็ยังสั่งให้ใช้มีดจริงๆในการถ่ายทำ โดยมีดเล่มนี้มีการ save ด้วยการขึงสลิงที่วัดระยะมาแล้วเป็นอย่างดี เพื่อให้ภาพออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด กลายเป็นฉากเสียวลูกตาในตำนานที่ออกมาเท่ แต่เล่นเอาจอห์นวูเครียดกับการทำงานกับครูซอยู่ไม่น้อย
You gotta be kidding.
แผนโปรโมทผิดคิว จนคนคิดว่าเป็นก่อการร้าย อีกจุดเด่นของแฟรนไชส์หนังชุดนี้ ที่ติดหูมาอย่างยาวนานก็คือ เพลงธีมของหนัง Mission Impossible ที่ประพันธ์โดยลาโลชิฟลิน ที่ถูกใช้ในเวอร์ชันทีวีซีรีส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเวอร์ชันภาพยนตร์ ซึ่งในปี สองพันหก ตอนที่หนัง Mission Impossible ทรี กำลังจะออกฉาย สตูดิโอ Paramount Pictures ได้คิดแคมเปญโปรโมทสุดแหวกแนว ด้วยการติดต่อกับหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times เพื่อหวังจะโปรโมทหนังเรื่องนี้ ด้วยการซ่อนกล่องเพลงสีแดงอันเล็กๆ ที่มีลำโพงเอาไว้ในตู้ขายหนังสือพิมพ์แบบหยอดเหรียญกว่า สี่พันห้าร้อย จุด เมื่อมีคนเปิดตู้หยิบหนังสือพิมพ์ ก็จะมีเพลงธีมของหนังดังออกมาแต่แผนโปรโมทกลับแป๊ก พอเมื่อเอากล่องไปติดตั้ง กล่องกลับหลุดออกมา เผยให้เห็นวัตถุปริศนาสีแดงที่มีสายไฟ ทำให้ชาวเมืองต่างตกใจและคิดว่าเป็นวัตถุระเบิด ร้อนถึงต้องตามตัวหน่วยเก็บกู้ระเบิดของเขตซานตาคาริตาให้เข้ามาตรวจสอบบานปลายถึงขั้นต้องปิดศูนย์การแพทย์ทหารผ่านศึกที่อยู่ใกล้เคียง ที่น่าแปลกก็คือ แม้จะเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย แต่กล่องแดงเจ้าปัญหากล่องนี้ก็ยังคงอยู่ต่อ ก่อนที่จะถูกเก็บออกไป สอง วันก่อนหนังเข้าฉาย
No. Ten.
สร้างกองถ่ายปลอมเพื่อดึงดูดความสนใจผู้คนจากทอม ครูซใน Mission Impossible ทรี เป็นหนังที่ถือว่าทุ่มทุนสร้างมากที่สุดในเวลานั้น โดยงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ แถมเป็นหนังที่ใช้ทุนสูงที่สุดที่ เจ เจ Abrams เคยกำกับในเวลานั้นด้วย หนังภาคนี้เราจึงได้เห็นอีธาน ฮันต์ออกผจญภัยไปยังโลเคชั่นต่างๆทั่วโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ นครรัฐวาติกัน ที่ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลี แต่กองถ่ายหนังของแอบรัมส์ก็ต้องประสบกับปัญหาใหญ่ เนื่องจากชาวอิตาเลียนมุงที่สนใจอยากดูการถ่ายทำหนัง และอยากเห็นทอม ครูซตัวเป็นๆ ต่างแห่แหนมายืนดูกองถ่าย จนทีมงานต้องประสบปัญหาถ่ายทำได้ลำบาก ยิ่งนานเข้าก็ยิ่งแห่เข้ามาเต็มจนต้องพักกอง ทีมงานจึงได้ใช้แผนเด็ดด้วยการสร้างกองถ่าย สอง หรือ Second Unit ปลอมๆ เพื่อติ๊งต่างเป็นกองถ่ายที่กำลังถ่ายทำหนังอยู่ ในระหว่างถ่ายทำฉากที่อีธาน ฮันต์กับดีแลนกอมรีกำลังแซงทะเลาะกันเพราะรถเสียกลางถนน ซึ่งวิธีนี้ได้ผล สามารถดึงดูดอิตาเลียนมุงไม่ให้มาวุ่นวายกับกองถ่ายได้แบบชะงัดนัก ฉาก halo jump ซ้อมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบ แต่ใช้จริงแค่ สาม ช็อต อีกฉากตื่นเต้นของภาค Fallout ก็คือฉากที่อีธาน ฮันต์ต้องทำการดิ่งพสุธาจากเครื่องบินทหาร ซี สิบเจ็ด Globemaster ทรี จากความสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุต หรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เมตร ซึ่งความยากก็คือ ก่อนหน้านั้นครูซเพิ่งประสบอุบัติเหตุกระดูกข้อเท้าหัก จากการกระโดดข้ามหลังคา จนต้องพักกองไปนานถึง สอง เดือน กลายเป็นความกดดันเล็กๆ ครูซต้องกลับมาฝึกฝนการกระโดดร่มแบบเฮโลแบบเข้มข้นอยู่นานถึง สี่ สัปดาห์ ตั้งแต่การฝึกในอุโมงค์ลม จนกระทั่งกระโดดร่มจากเครื่องบินจริง ทั้งที่เพิ่งพักฟื้นมาหมาดๆ และครูซเองก็เป็นนักแสดงคนแรกที่ทำการกระโดดร่มแบบเฮโลต่อหน้ากล้อง โดยช่างภาพก็ต้อง rig กล้องคุณภาพสูงไว้กับตัวระหว่างกระโดดร่มอีกด้วย ผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์แมคคอรีและครูซเองก็อยากได้ภาพช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน เพื่อจับภาพในโมเมนต์ที่สวยที่สุดของวัน ทำให้ครูซสามารถกระโดดร่มได้เพียงแค่วันละครั้ง และมีเวลาถ่ายทำแค่ สาม นาทีเท่านั้น ซึ่งในที่สุดครูซก็สามารถถ่ายทำฉากนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ผ่านการกระโดดร่มทั้งตอนฝึกและถ่ายทำจริง เหนือน่านฟ้าของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง เพื่อให้ได้ช็อตที่ดีที่สุดเพียง สาม ช็อต วิลเลียมแบลนถูกวางไว้ให้เป็นตัวแทนของอีธาน ฮันต์
Who are you really?
We all have our secrets, don't we, Ethan?
อีกตัวละครไฮไลท์ของภาค Ghost Protocol และ Rogue Nation ก็คือวิลเลียมแบลนเลขาธิการของนายกรัฐมนตรี และนักวิเคราะห์ข่าวกรอง ซึ่งรับบทโดยเจเรมี่เรนเนอร์ที่เข้ามาร่วมปฏิบัติการไร้เงากับอีธาน ฮันต์โดยบังเอิญ และมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ แม้ว่าบทของเขาจะเป็นบทสมทบ แต่จริงๆแล้ววิลเลียมแบลนเคยมีความสำคัญในระดับตัวตายตัวแทนของอีธาน ฮันต์เลยทีเดียว โดยโรเบิร์ตเอลสวิตผู้กำกับภาพของภาคนี้ได้เผยว่าไอเดียแรกของภาคนี้วิลเลียมแบลนได้ถูกวางให้เป็นตัวตายตัวแทนที่จะเข้ามารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ แทนที่อีธาน ฮันต์ส่วนอีธาน ฮันต์จะวางมือจากการปฏิบัติหน้าที่และกลายเป็นหัวหน้าหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ แทนซึ่งเป็นการเตรียมการล่วงหน้าให้เขาได้เตรียมมารับบทนำในกรณีที่หนังไม่ทำเงินหรือครูซไม่อยากกลับมารับบทอีธาน ฮันต์อีกต่อไปแล้วแต่สุดท้ายตัวหนังกลับทำรายได้ทั่วโลกถล่มทลายกว่า หกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเหรียญ รั้งอันดับสองของแฟรนไชส์ทำให้วิลเลียมแบนยังคงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ จนสุดท้ายเรนเนอร์ก็ไม่ได้กลับมารับบทนี้อีกในภาค Fallout เพราะต้องติดคิวไปรับบทฮอคอายใน Avengers Infinity War และ Avengers Endgame ฉากปีนตึกเบิร์จคาลิฟา ทอม ครูซต้องใช้เวลาซ้อมวันละ สิบ ชั่วโมง อีกฉากสุดหวาดเสียวในภาค Ghost Protocol ก็คือฉากที่ครูซเล่นใหญ่ด้วยการปีนตึกแต่ไม่ใช่ตึกธรรมดา เพราะนี่คือตึกเบิร์จคาลิฟา เจ้าของสถิติตึกที่สูงที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่ในดูไบ ซึ่งฉากนี้อีธาน ฮันต์ต้องปีนขึ้นไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ที่คุ้มกันอย่างแน่นหนาด้วยถุงมือสุญญากาศ ซึ่งการถ่ายทำเรียกได้ว่าโหดหินไม่แพ้กับภาคอื่น ด้วยความที่ครูซต้องปีนขึ้นไปบนกำแพงกระจกตึกที่ความสูง ห้าร้อยสิบแปด เมตร และยึดด้วยเชือกสลิง หก เส้น ท่ามกลางอากาศร้อน แถมเล่นใหญ่ด้วยการถ่ายทำด้วยกล้อง ไอ แม็กซ์ ทีมงานจึงต้องถอดหน้าต่าง เตรียมเฮลิคอปเตอร์ติดกล้อง และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นไว้อย่างรัดกุม ทีมงานได้สร้างตึกเบิร์จคาลิฟาจำลอง ที่ใช้กระจกชนิดเดียวกัน และติดสปอตไลท์เพื่อสร้างความร้อนแทนดวงอาทิตย์ เพื่อให้ครูซใช้ซ้อมปีน และเมื่อถ่ายจริง ครูซก็ต้องซ้อมปีนตึกจริงเพื่อให้คุ้นเคยอีก แปด วัน วันละ สิบ ชั่วโมง ท่ามกลางความเสี่ยงอันตรายสารพัด เพื่อให้คุ้นเคยกับตึกและสภาพแวดล้อม แถมตอนถ่ายทำจริง ครูซก็ต้องทำเวลาอีก เพราะกล้อง ไอ แม็กซ์ บนเฮลิคอปเตอร์ ถ่ายได้แค่ครั้งละ สามสิบ นาทีเท่านั้น ส่วนฉากเสี่ยงอันตราย เช่นฉากถุงมือหลุด และฉากถีบกระจก เป็นการถ่ายทำในสตูดิโอ และใช้ ซี จี ตกแต่งภาพ
You're not helping.
ทอม ครูซต้องดำน้ำจริงนาน หก นาที ในภาค Rogue Nation มีฉากที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ของหนังแอคชั่น นั่นก็คือฉากที่อีธาน ฮันต์ต้องกระโดดเข้าไปเปลี่ยนชิปคอมพิวเตอร์ที่เก็บอยู่ใต้บ่อน้ำ เพื่อให้เบนจี้สามารถแฮกผ่านระบบความปลอดภัยสุดเข้มงวด ฮันต์จึงต้องกระโดดและดำดิ่งลงไปในบ่อน้ำสุดอันตราย และกลับออกมาให้ได้ก่อนที่จะขาดออกซิเจน
No, no, no.
Ethan, do you copy? Ethan, abort! Abort now!
เบื้องหลังฉากเสี่ยงตายนี้ ถ่ายทำที่สถานีโรงไฟฟ้าฟอรี ประเทศอังกฤษ แน่นอนว่าครูซก็ขอเล่นเอง แถมต้องถ่ายฉาก long take ให้เห็นภาพของครูซที่กำลังดำน้ำจริงๆ แบบไม่ใช้ stunt ด้วย ด้วยก่อนถ่ายทำครูซต้องเข้ารับการฝึกดำน้ำตามหลักสูตรการดำน้ำแบบทหาร เพื่อให้ดำน้ำได้อย่างยาวนาน พร้อมกับสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไปได้ด้วย ซึ่งสุดท้ายครูซก็สามารถทำลายสถิติด้วยการดำน้ำได้นานที่สุดถึง หก นาที มากกว่าคนทั่วไปที่มีความสามารถในการดำน้ำได้คราวละไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งฉากการดำน้ำถ่ายหนังที่นานที่สุดใน Hollywood ไปแล้ว ฉากวิ่งบนปีกเครื่องบินในภาค Rogue Nation ต้องใช้เวลาเตรียมการนับเดือน อีกฉากที่กลายเป็นภาพจำของแฟรนไชส์นี้ก็คือ ฉากที่อีธาน ฮันต์ก่อเครื่องบินในขณะที่กำลัง take off ในภาค Rogue Nation ที่เปิดฉากด้วยการให้อีธาน ฮันต์วิ่งตามเครื่องบิน Airbus รุ่น เอ สี่ร้อย เอ็ม ที่กำลังขนแก๊สพิษ take off ขึ้นจากรันเวย์ก่อนที่เบนจี้จะทำการแฮกประตูเครื่องบินได้ในที่สุด โดยในฉากนี้ทีมงาน production designer ต้องวางแผนการถ่ายทำอยู่นานนับเดือน โดยการใช้โมเดลเครื่องบิน Airbus ก่อนที่แมคคอรีผู้กำกับจะเป็นคนออกไอเดียท้าให้ครูซวิ่งอยู่นอกเครื่องบิน แน่นอนว่าครูซก็ยอมจัดให้ตามคำขอ ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำกันที่ฐานทัพอากาศ อาร์ เอ เอฟ Wittering ในอังกฤษ โดยครูซพร้อมอุปกรณ์ยึดตัว ต้องเดินไต่ปีกเครื่องบินที่วิ่งด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ที่ความสูง ห้าพัน ฟุต แถมสนามบินก็ให้เวลาถ่ายทำแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง จึงต้องเร่งกับเวลาอย่างมาก ส่วนทีมงานก็ต้องออกแบบกล้องที่ใช้ถ่ายทำโดยเฉพาะ และต้องทำความสะอาดรันเวย์อยู่หลายวัน ซึ่งฉากนี้ถ่ายทำกันทั้งหมด แปด เทค กว่าจะได้ภาพที่เห็นในหนังแค่ เก้าสิบ วินาที เรื่องราวการผจญภัยของ Mission Impossible ยังมีอีกมากมาย ชอบฉากไหนประทับใจภาคใด มาบอกเราใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบไต๋บัซไว้ด้วยนะครับ